เชื่อเหลือเกินครับว่าหลายท่านที่ปลูกเจ้าลีลาวดีพันธุ์ใบแหลมแล้วก็พันธุ์ใบป้าน ก็ล้วนแต่เจอปัญหานี้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธุ์ใบแหลมนั้นจะถูกโจมตีโดยราสนิม แล้วก็ปรากฏอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ในภาพในขณะนี้ก็คือหลังใบนั้นเต็มไปด้วยสปอร์สีส้มแบบนี้แล้วในส่วนหน้าใบก็เห็นร่องรอยการทำลายทำให้พื้นใบนั้นเป็นจุดประสีน้ำตาลและที่สำคัญก็คือพืชนั้นสูญเสียพื้นที่ในการสังเคราะห์แสงลงไปเยอะเลย นอกจากนี้แล้วอาการที่เกิดหนักๆนั้นก็จะทำให้ใบนั้นร่วงหล่นไปในที่สุดอย่างไรก็ตามเจ้าลีลาวดีพันธุ์ใบแหลมนั้นอ่อนแอต่อโรคราสนิมมากๆเลยนะครับ
ถ้าหากท่านไม่ต้องการใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดมือเย็นแนะนำให้ท่านใช้ชีวภัณฑ์อย่างไตรซานแล้วก็ผสมลามิน่าเข้าไปด้วยผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆนะครับก็จะช่วยจัดการกับเจ้าราสนิมต่างๆเหล่านี้ได้ดีมากๆเลยถ้าหากอาการระบาดแบบนี้มีจำนวนเยอะมากๆแบบนี้นะครับแนะนำให้ทำสัก2รอบห่างกันประมาณสัก5วันฉีดพ่นในช่วงเย็นๆก็ทำให้เชื้อราสนิมนั้นถูกกำจัดออกไปได้นั่นเองนะครับ
รักต้นไม้ของเราอยากเห็นดอกที่สวยงามของเขาอย่าลืมดูแลเขาด้วยนะครับสอดส่องดูแลต้นไม้ของเราว่าทำให้เราช่วยเขาทันได้นั่นเองครับมือเย็นไปแล้วครับ